มนุษย์เงินเดือนเสี่ยงป่วยโรคเบาหวาน หากป่วยแล้วไม่ได้รับการรักษาอย่างเหมาะสม อาจนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรง มนุษย์เงินเดือนทำงานหนักเกินไป เสี่ยงเป็นโรคเบาหวาน สาเหตุที่ชัดเจนคือพฤติกรรมการรับประทานอาหาร ของหวาน ของมัน ของทอด โดยเฉพาะเมื่อทำงานหนัก เกิดความเครียด ร่างกายต้องการของหวานเติมเต็ม เพราะสามารถบรรเทาความเครียดได้ของหวานที่มีน้ำตาลสูง จะสามารถช่วยลดระดับฮอร์โมนคอร์ติซอล และอะดรีนาลีน ที่จะหลั่งออกมาในเวลารู้สึกเครียด เมื่อเครียดมากจึงทานมากขึ้น โรคเบาหวานแบ่งออกได้เป็น สาม ประเภทคือ เบาหวานประเภทที่หนึ่ง เกิดจากตับอ่อนไม่สามารถผลิตฮอร์โมนอินซูลินได้ เบาหวานประเภทที่สอง เกิดจากการที่ตับอ่อนผลิตฮอร์โมนอินซูลินได้ไม่เพียงพอต่อการใช้ หรือภาวะดื้ออินซูลินเบาหวานประเภทที่สาม เบาหวานขณะตั้งครรภ์ ซึ่งเป็นโรคเบาหวานที่พัฒนาขึ้นระหว่างการตั้งครรภ์จากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน ในมุมมองการแพทย์จีน โรคเบาหวานมีสาเหตุหลักมาจากหยินและลมปราณพร่อง ทำให้เกิดความร้อนและความแห้ง ส่งผลให้มีอาการหิวบ่อย กระหายน้ำบ่อย ปัสสาวะบ่อย อ่อนเพลียและซูบผอม ร่วมกับการมีภาวะเลือดคั่ง หลอดเลือดมีการอุดกั้นและสะดุดติดขัด การไหลเวียนของเลือดช้าลง หรือมีเลือดคั่งอุดกั้น เลือดจึงไปหล่อเลี้ยงอวัยวะต่างๆไม่สะดวก จึงมีโรคแทรกซ้อนต่างๆตามมา การแพทย์จีนสมัยใหม่จึงเน้นการรักษาที่ต้นเหตุและฟื้นฟูโดยองค์รวม เอินเวย์ได้เลือกใช้ยาสมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ เพื่อบำรุงหยินและพลังลมปราณ ขับพิษร้อน บำรุงม้าม กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดและสลายเลือดคั่ง ช่วยให้การดูแลรักษาเบาหวานและโรคแทรกซ้อนไม่น่าหนักใจอีกต่อไป เบาหวานเบาใจได้ การแพทย์จีนสมัยใหม่และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า